ท่านนบีพูดไว้ว่าอุตลุบุนอินมามินันมะฮลีอิลัลละฮดี จงสอนลูกของเราตั้งแต่อยู่ในเปจนกระทั่งหลุมฝังศพ เวลานี้จิตวิทยาบอกเลยเห็นไหมการสอนกับลูกของเรานั่นก็คืออะไร เพราะเด็กเนี่ยมันรู้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์แม่ต้องตอนสี่เดือนแล้ว นั้นใครที่แต่งงานแล้วเมนไม่มานะภูมิใจเถอะเราเริ่มเป็นแม่เต็มตัวแล้ว จิตวิทยาบอกว่าไงเพียงแต่สิ่งที่มาโดนกระทบกับท้องแม่ของเขา เด็กรู้แล้วว่านั่นคืออะไร นั่นด้วยเหตุนี้เห็นไหมเราจึงไม่ปล่อยลูกอยู่เฉยๆสมัยก่อน พวกเราแต่งงานเป็นลูกสะใภ้ใครเนี่ยไม่น้อยหน้าใครเพราะเราเคยเห็นโต๊ะเรามะเรากล่อมเรา ไม่ได้ปล่อยนอนเฉยๆใช่ไหมเพราะว่าบ้านไม่ได้เป็นปูน มันใช้ไม้อะนะมันสามารถทำทำขือได้ แล้วก็กล่อมไปสิจะว่าอะไรนอกจากลา อีลาละเป็นไง โตลาใบ ว่าจะไป มูก็ไม่ได้ไปมักกะนะไปมูก็นะถามคุณยูซุฟสิไปมูก็ไปถึงมาดีเนาะไม่ได้มาดีนาด้วย กล่อมเราหลับ สบายบรรยากาศมันก้องอยู่ในหู <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นไงเดี๋ยวนี้จะไปกล่อมอะไรเพราะว่าแม่รุ่นใหม่นี่อายุสิบหก สิบเจ็ด สมัยเราก็สิบเจ็ด สิบเจ็ดแต่ว่าโต๊ะเราสอนไว้ดี ไม่น้อยหน้าใครไปเป็นลูกสะใภ้ใครเดี๋ยวนี้มันจะกล่อมยังไง ไม่รู้จะว่าอะไร และยิ่งไปได้คนฝั่งกันนู้นมาอีกดีมันไม่ร้องแม่นาคให้ฟังไง โอ้ละเฮ แม่ แม่นาคมันกล่อมลูกมันน่ะ แล้วอายเขาแม่ แล้วเราได้กล่อมลูกของเราบรรยากาศไอ้ไหม บิสมิลลาห์ก่อนนอนบอกกับลูกอ่านอายะกุรซีพร้อมย่อพร้อมมะเร็วกุลวัลลอฮุอาฮัดอัลลอฮุซอมัด ดีไหม บอกมันกระติด คนอีสานที่เขาเข่งเข่งเห็นไหมกุลวัลลอเขายังไม่ชัดเขายังอ่านเลยกุลวัลลอยังหัด ลำลิดลำลัด นี่คนอีสานนะเขายังอ่านเลย <laughs> พอพูดกุรอานนี่มันไม่ใช่ง่ายนะ ไปดูสิพวกเราเนี่ยอ่านพ่นลมชัดเจนกุลอาอูซุบิร็อบบินนัสมาลิกินนัส คนไม่เคยอ่านอ่านไง กุลอาอูซุบิร็อบบินนัสมาลิกินนัส เห็นไหม เนี่ยอัลลอฮ์ให้กับเราเนี่ยเราพยายามนะปฏิบัติอามันอิบาดะห์กับครอบครัวของเรากล่อมลูกก่อนนอนนบีให้สอน